สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม ขออนุญาตนำคลิปนี้ขึ้นมาลงจำหน่ายก่อน เนื่องจากคลิปก่อนหน้าผลการเช็คพลอยยังไม่เรียบร้อยค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า แปด รายการ สินค้าชิ้นแรกแหวนทับทิมพม่าดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบเอ็ดจุดสาม กรัม ประดับเพชร สิบห้า ตัง สอง เม็ด และ หนึ่งจุดห้า ตัง สามสิบ เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเจ็ดห้า กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้นำทับทิมพม่าทรงกลมมาประดับเป็นลวดลายดอกไม้ตรงกลาง ประดับด้วยเพชรบนล่างและซ้ายขวาค่ะ เป็นชิ้นงานที่ทองหนักตัวเรือนหนาแข็งแรง สีทับทิมสีแดงอมชมพูบนตัวเรือนสีทอง ยิ่งทำให้ชิ้นงานดูสวยสดใสยิ่งขึ้นค่ะ หากไซส์แหวนใหญ่เกินไปทางร้านลดไซส์แหวนให้ฟรีค่ะ แหวนมุกเซาซีประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบสี่จุดหก กรัม ประดับเพชร ยี่สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต มุกเซาซีสีขาวขนาด สิบสี่ มิล มีตำหนิรอยบุ๋มตามธรรมชาติเล็กน้อย แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่นำเพชรมาประดับใต้ฐานของมุกค่ะ มุกเซาซีเม็ดใหญ่ ลาสเตอร์ดี เป็นงานมุกที่ประดับเพชรเยอะ ดีไซน์ไม่เหมือนงานมุกทั่วไปค่ะ เหมาะกับผู้ชอบงานมุกเม็ดใหญ่ๆ ที่ใส่แล้วดูสวยโดดเด่นสะดุดตาค่ะ มุกเซาซีหรือมุกทะเลใต้ขึ้นชื่อว่าเป็นมุกที่ได้รับความนิยมเนื่องจากมีความมันวาวและเป็นมุกขนาดใหญ่ค่ะ แหวนเพชรหน้าสี่เหลี่ยมประดับทับทิม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบสามจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร หก เม็ด สามสิบสี่ ตัง และ สิบสอง เม็ด หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดห้าสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรเยอะค่ะ นำเพชรมาประดับเต็มหน้าแหวน ประดับทับทิมเม็ดละประมาณ หนึ่ง กะรัตไว้ตรงกลาง และทำบ่าข้างฝังเพชรแบบฝังสอด ทำให้ชิ้นงานดูสวยหรู เป็นงานหน้าใหญ่ที่ใส่เสริมความภูมิฐานในการแต่งกายค่ะ เพชรที่ล้อมเม็ดใหญ่เม็ดละสิบตังค่ะ แหวนไพลินซีลอนประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดสาม กรัม ประดับเพชร สิบ ตัง สอง เม็ด รวม ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆค่ะ โดยการนำไพลินซีลอนทรงรูปไข่มาฝังหุ้ม ประดับเพชรเม็ดละ สิบ ตังที่บ่าข้าง และทำลวดลายเป็นริ้วทองขาวสลับ เป็นงาน setting เรียบๆแต่มีรายละเอียดค่ะ เหมาะกับผู้ชอบงานพลอยที่ไม่เน้นความฉูดฉาดของดีไซน์ค่ะ สามารถใช้ใส่เป็นแหวนติดนิ้ว หรือใส่ประดับได้ในทุกโอกาสค่ะ แหวนทับทิมหน้าหัวใจประดับเพชรแชปเปอร์ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เก้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชรกลม สามสิบสอง เม็ด หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัต และเพชรแชปเปอร์ แปด เม็ด ศูนย์จุดสามสอง กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดเก้าสอง กะรัต หน้าแหวนขนาด สองคูณหนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ราคา ห้าหมื่น บาท งานชิ้นนี้นำทับทิมมาเจียระไนทรงหัวใจ ประดับตรงกลางและล้อมด้วยเพชรกลมสองชั้น ส่วนด้านบนของหัวใจประดับด้วยเพชรแชปเปอร์เรียงราย เป็นชิ้นงานที่ดีไซน์สวยหน้าใหญ่ ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยสดใส ด้วยความหวานฉ่ำของสีทับทิมและเพชรที่เล่นแสงแวววาวค่ะ แหวนไพลินคั่นเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดแปด กรัม ประดับเพชร สี่ ตัง สี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ ศูนย์จุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยที่ประดับด้วยเพชรค่ะ setting ดูเรียบๆ ใส่ประดับในชีวิตประจำวัน ก็ดูสวยสุภาพดีค่ะ หากคุณลูกค้าถูกใจในสินค้าแต่เบอร์แหวนไม่ตรงกับที่ใส่ คุณลูกค้าสามารถสั่งปรับไซส์ได้นะคะ ปรับไซส์ไซส์ละ สองร้อย บาท ลดขนาดแหวนให้ฟรีค่ะ ก่อนจัดส่งทางร้านจะถ่ายวิดีโอให้ชมว่าเป็นเบอร์สุดท้ายตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ แหวนโรสควอตซ์ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดสี่ กรัม ประดับเพชร หนึ่ง ตัง สามสิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์ จุดสามสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โรสควอตซ์คือควอตซ์สีชมพู สีสวยหวาน ประดับเพชรด้านหน้าด้วยดีไซน์เลขเก้า เก้าคือเลขมงคล เลขนำโชคนำความโชคดีก้าวหน้าให้กับผู้สวมใส่ค่ะ บ่าข้างประดับด้วยเพชรเรียงรายลงมา เป็นชิ้นงานที่ใส่ประดับแล้วดูสวยหวาน เสริมความมิ่งมงคลให้กับผู้สวมใส่ค่ะ วัตถุประสงค์ของการใช้เครื่องประดับมีหลายอย่าง เพื่อความสวยงาม เพื่อแก้เคล็ดเสริมสิริมงคล หรือเสริมความภูมิฐานให้เหมาะกับหน้าที่การงานค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนทับทิมคั่นเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดสอง กรัม ประดับเพชร ยี่สิบ ตัง สาม เม็ด รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดสี่ คูณ หนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ หกสิบ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่คุณลูกค้าได้เพชรเม็ดใหญ่นะคะ นำเพชรเม็ดละ ยี่สิบ ตังมาวางสลับกับทับทิมค่ะ เป็นชิ้นงานที่ setting ดูเรียบๆ แต่ใส่ประดับขึ้นมา การเล่นแสงของทั้งเพชรและพลอย จะเสริมให้นิ้วของผู้สวมใส่ดูสวยงามน่ามองยิ่งขึ้นค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามาที่ร้านค้านะคะ จะเป็นเพจ Facebook หรือ ไลน์ Official ก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ